สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ผมต๋องนะครับ จากคลินิกอาจารย์หมอกิตติพันธ์ ฤกษ์เกษมนะครับ
ครับ
คุณพ่อกับคุณแม่ขอแนะนำตั๋วสักหน่อยครับ ป้อจื้อหยังก่อครับ
ชื่อสมครับ
ป้อสมเนาะอายุสักเท่าใดครับ
ครับ อันนี้ 77
77
77คุณแม่
แม่มาลีไขบุญจ้ะอายุ71จ้ะ
ครับ คุณแม่เป็นภรรยาของ
เป็นภรรยาของป้อสม
ป้อสมเนาะ
ครับ
จ้ะ
ป้อสมครับป้อสมเนี่ยนะครับผมขอเกริ่นนำนิดนึงป้อสมเป็นคนไข้ เป็นคนไข้โรคไตเนี่ยนะครับที่ต้องทำการฟอกไตเนาะโดยใช้เส้นฟอกไตก็จะมีเส้นฟอกไตที่บริเวณแขนข้างขวาเนี่ยนะฮะ
จ้ะ
ครับ
แล้วก็ทีนี้เนี่ย
ตั้งแต่ข้างซ้ายมาถึงข้างขวา
ทำข้างขวาเนาะมีข้างซ้ายมาก่อนละ
ครับข้างซ้ายแล้วข้างขวา
เดี๋ยวเรามา ผมขอถามนิดนึงว่าที่ก่อนจะมาหาอาจารย์เนี่ยนะครับ
จ้ะ
มันเส้นฟอกไตของป่ออ่ะมันเกิดอะไรอย่างขึ้นเหรอครับ
มันตันเลยจ้ะมันดับเปิ้น
มันดับ มันดับไป
มันดับมันดับก่อนหน้าที่จะดับป่อไปยังไงให้มันดับหรือว่ามันดับคนเดียวหรืออย่างไรครับ
ฮ้องว่ามันดับจ้ะ บังเอิญตั้งใจ
ลองเล่าให้ฟังแล้วครับ
ใจเสียมแซะแซะแซะแล้วก็แปลงเล้าไก่
ครับ ครับ
แปลงเล้าไก่เสร็จแล้ววันเสาร์ยกมือขึ้นอุ้ย มันบัดดิ้นแล้ววะ
ครับ
ซ้ำมันแบบตวง
มัน
มัน
ละมาซามาซา
บัดดิ้นบัดดิ้น แล้ว
เปิ้นฮ้องว่ามันดักปิ้งไปเหี่ย
มันดับทันทีดับไปแล้ว
ดับเงียบไปเลย
ว่าวันจันทร์ไปฟอกตามปกติ
อ๋อ อ่า
เป็นวันหยุด
อ๋อตรงกับวันหยุด
ตรงกับวันหยุด
ครับ
หมอที่เปิ้นจะต้องเจาะคอเปิ้นมาอยู่
ที่
คือวันที่เราไปเหมือนจะไปกับวันไปฟอกปกตินั่นเนาะ
ไปจะไปทำเนี่ย ค่ะแต่มัน
ครับ
แล้วทีนี้อ่ะตรงหมอตังห้องฟอกเปิ้นว่าใดก็
ไม่ได้ มันแตงมาเข้าละบ่
มันดับ
แตง
มีเลือด
มัน
บ่เข้าละบ่มีเลือด
มีเลือด
บ่
ก็
มีเลือดวิ่ง
มีเลือดละแตงมาเข้า
คือมันดับไปเหี่ยละไอ้เนาะอืม
ดับไปเหียจ้ะ แล้วจะเอาหมอนั้นมาแตงที่คอ
อ่า
แล้วหมอทำมาอยู่เนี่ย
คือ ชั่วคราว
หมอที่หมอโรคไตประจำตัวเปิ้นก็มาอยู่พอดีตรงกับวันหยุดเนาะ
บอยู่เป็นวันหยุดจ้ะ
ซึ่งปกติแล้ววันท่านน่ะป้อจะต้องได้ฟอกไตเนาะ
ได้ฟอกไตแต่
แล้วทีนี้อ่ะบ่มีใครที่จะฟอกได้แล้ววันนั้นก็เลยยี่ใดปิ๊กบ้านไปก่อนกะ
จ้ะ ปิดบ้านไปก่อนจ้ะแล้วตอนเย็นมาหาหมอเลย
พลิกบ้าน
อ๋อมาหาที่อาจารย์กิติพันธ์นี่ครับ
มาหาอาจารย์กิติพันธ์นี่เลยจ้ะ
โอเค
หมอนั้นก็แนะนำมาเขาเปิดไปหาเปิดหาเว้ยๆหน่อย
อ่า ครับครับ ก็มาหาอาจารย์กิติพันธ์เนาะอาจารย์เปิ้นเย่ใดพ่องครับ
ครับ
เปิ้นก็แนะนำเปิ้นบอกว่า อันวันพุธ
ครับ
ก็บ่ต้องไปฟอกละ
ครับ
มาที่นี่
ครับ
มาหาเปิ้นเลยเปิ้นก็บอกอันก็
ครับ
วันพฤหัสจะต้องผ่าละมาวันพุธตอนเช้า
ครับ
อยู่จนรอจนได้ผ่าพอ4 โมงกะ
ทีนี้ปอบ่ได้ฟอกมากี่วันก็ได้
3 วันกัน
3 วันเนาะ
เสาร์ ติดจันทร์การพุธ5 วัน
5 วัน
5 วันเนาะ
6วันพฤหัส
และอาจารย์เปิ้นเลยใส่สายฮื้อกะครับ
จ้ะ
ใส่สายฟอกไตชั่วคราวก่อนกะ
มาใส่วัน มันสุกนะกะ
มันหยัง
มันสุกนะเนาะ
เออ
มันใส่มันสุกมันใส่มันสุก
โอเค
ใส่แล้วลวดฟอก
มันใส่ตรงไหนครับ
ใส่ตรงคอนี่จ้ะ
ตรงคอนี่เนาะแล้วก็ลวดฟอกเนาะ
ครับ
หลวด
ออกก็ได้
ครับ
ฟอก
ฟอกไปละ
จ้ะ
แล้วทีนี้แล้วเส้นตรงนี้เหรอครับเส้นที่ว่ามันดับไปนี่
มาทำที่นี่วันอังคาร วันพฤหัสอ่ะ
วันพฤหัสก็
อืมพฤหัส
พฤหัสสักแต่ไร4 โมง
ใช้เวลาบะเมินเนาะหลังจากที่มาติดต่อแล้วก็
จ้ะ
ทำใส่สายฟอกชั่วคราวไปก่อนเพราะว่าป่อบ่ได้ฟอกมาหลายวันแล้วเนาะ
จ้ะ บ่ได้ฟอกหลาย
ครับ
แล้วก็ทีนี้
วัน
วันถัดไปอย่างเปิ้นก็ทำการผ่าตัดซ่อมตัวนี้ให้เลยเนาะ
จ้ะจ้ะซ่อม
ครับ
หลังจากซ่อมแล้วนะซ่อมแล้วเปิ้นไปฟอกเปิ้นคือใจได้เลยก่อนหรือว่ายัง
ได้เลย เปิ้
หมอ
ไงครับ
นคือจ่ายได้เลยแต่
หมอบอกให้ใจได้เลยกฎหมายไว้ให้
ครับ
ตาเปิ้นว่าเปิ้นรู้สึกว่าเจ็บเจ็บ
เนี่ยก็
ก็เลยเปลี่ยนมา
อ๋อ
ใช้คอก่อน
ใส่คอเหีย
ครับครับแต่ความจริงก็คือใช้ได้
เปิ้นคือ
อืม
เลย
ใจได้จ้ะ
ใช้ได้อืม
หลังจากซ่อมแล้วเนาะครับ
จ้ะ
ครับ
มันก็ปิกขึ้นมาฟื้นมาอย่างเก่า
จ้ะ
อ๋อครับ
พอใจได้นี่ก็ถอดนี่ออกจ้ะ
อืมบอกคือหมอถอดนี้ออก
โอเค ก็เหมือนเฮาแบบตอนแรกมันดับไปแล้วอะเนาะเพิ่นฮ้องว่าใดอะคือเส้นที่เคยใช้มาป้อใช้มาเมินแต่ใดแล้วนี่
เป็น8-9 ปีเก็บ
เออ
8-9
10 ปีเหมือน
เนี่ย
ปีแล้ว
นั่นนะ
กันนะเนี่ยจ้ะ
ทีเนี้ย วันดีคืนดีคือไปทำกิจกรรมอะอย่างสักอย่างหนึ่งแล้วบังเอิญมันเงียบไปหายอะครับ
อ่านะ
เออ
ซึ่งมันก็เงียบนี่คือสัญญาณที่ว่า มันแบบสามารถที่จะใช้ฟอกเลือดกับเครื่องไตเทียมได้อะเนาะ
จ้ะ
ครับ
ครับ แล้วก็เลยรีบมาปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านผ่าตัดอย่างเงี้ยเนาะ
จ้ะ
ครับ
เปิ้นก็พาซ่อมฮื้อและวันรุ่งขึ้นก็ไปใช้ได้ตามปกติเนาะ
ใจได้จ้ะจ้ะ
ครับ
โอเคครับผมก็อยากจะฝากบอกนะครับว่าสำหรับท่านใดที่มีเส้นฟอกไตนะฮะมีเส้นฟอกไตแบบว่าอยู่ที่แขนข้อมือหรืออย่างเงี้ยนะครับแบบว่าอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับสมมุติว่าเส้นมีปัญหา คือมันผิดปกติอย่างเช่นอย่างของป่อเนาะ
ครับ
อยู่ๆเงียบไปเลยอ่ะซึ่งตัวคนไข้เจ้าตัวเปิ้นจะหูคนเดียวว่าโอ้จากที่มันเคย
อืมเคยดังฟู
ฟูฟูเคยวิ่ง
จ้ะ
ครับเคยวิ่งแล้ววันดีคืนดีมันดับไป สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้อง จะไหนก็รีบ
รีบมาทันที
รีบมา
มาทันทีเลยนะครับ
เพราะว่ารอบ่ได้จ้ะมัน
รอมาได้แม่นครับ
แพ้จ้ะ
ฮะบางคนจะรอ
คราว ที่แล้ว รอ
เป็นจะได้ห้องครับ
แล้วมันเน่า
อืม
อ๋อ
แผลเน่าเหม็นเลยจน
เน่า
ฮะ
หมอล่นหมดอ่ะ
อ๋อตอนนั้นรอเมินกว่าครับ
โอ้
เมินค่ะ <laughs> รอเมินไปหน่อย
รอบ่ได้มาทันทีอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วก็ ทำแล้วแต่บ่ได้ใจเตื้อ
อืมอืมอืม อ๋อ
ได้
ทำ
อ๋ออ๋อ
ได้
แล้ว
ครับ
แล้วใจนี่ไปก่อนแล้วก็มันคันแกก็เอามือแย่แย่แย่เข้าไปอยากอะ
ครับ ครับ
แล้วก็เสียมันเน่า
อ๋อครับ
เปิ้นก็เลยรีบถอดใจ๊นี่เลย
รีบมาหื้อใจ๊ตรงนี้เนาะ
จ้ะ
ก็เนี่ยครับ <laughs> ก็เลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดเต้าที่ผมสัมผัส แล้วผมสัมผัสได้ก็คือเฮาจะต้องแบบทำการรีบใช้เวลาหื้อเป๋นประโยชน์ ก็คือหลังจากเกิดอาการผิดปกติได้หื้อรีบมาติดต่อคุณหมอเจ้าของไข้เลยอันดับแรกเนาะ
ครับ
แล้วก็คุณหมอผ่าตัดเนี่ยครับ เปิ้นจะได้จ้วยผ่าตัดหรือว่าซ่อมแซมหื้อฟื้นมันปิ๊กมาได้เหมือนเดิม อุตส่าห์ใจ๊มาตั้ง 8 ปี๋นะครับ
จ้ะ
เนาะ ก็ถ้าฟื้นมาได้คุณป้อก็ดีใจ๋เนาะ
ก็ดีใจ๋ เพราะว่า
ดีใจ๋ว่าใจ๊ได้
ใจ๊ได้มา
แล้วนี้
ก็
การใช้ชีวิตปัจจุบันโอเคแล้วเนาะ
อ๋อ ฮู้กั๋นละ
บ่มีสายอะหยังละ มีใจ๊ฟอกตรงนี้ก็การใช้ชีวิตก็สะดวกสบายขึ้น
ครับ เนาะ สบายเนาะ อาบน้ำได้สบายแล้ว
อาบน้ำได้ฮะ อาบน้ำได้
ตี้สำคัญก็คืออาบน้ำเนี่ย
ตี้สำคัญ อย่าอาบน้ำถ้าบ้านเฮามันฮ้อนน่ะเนาะ
จ้ะ
ครับ
อาบน้ำได้ ใช้ชีวิตตามปกติได้เลย โอเค จ้ะ ตอนนี้ก็น่าจะเวลาสมควรกับสัมภาษณ์กันเล็กๆ น้อยๆ จะยาครับ
ครับ
จ้ะ
มาเป็นแขกรับเชิญที่มาเล่าประสบการณ์ว่า ก็คือเน้นย้ำว่าถ้าเกิดอย่างขึ้นกับเส้นฟอกไต ขอหื้อท่านรีบไปติดต่อคุณหมอตี้ประจำตัวของท่านหรือหมอใกล้บ้านเลยนะครับ
ครับ
จ้ะ
เนาะ จะได้รีบแก้ไขได้ทันท่วงที บ่ดีละไว้เมินนะครับ
ค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้ก็ผมกับป้อสมกับคุณแม่ก็เดี๋ยวขออันจบกับเพียงเต้าอี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ดีจ้า